สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ เนิร์ด Talk with K นะครับผมเป็นช่องที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเนิร์ดจากชายเนิร์ดคนหนึ่งนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายการแรกของเราในช่องนี้นะครับนั่นก็คือ เนิร์ด-STORY เล่าเรื่องกับเนิร์ดนั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าจากชายเนิร์ดคนหนึ่งนะครับผม และใน episode แรกของเราในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของบริษัทที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำกระแสการสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบใหม่ให้สู่โลกอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันนะครับผมนั่นก็คือ HOLOLIVE ผู้นำกระแส VTuber นั่นเอง ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าตอนนี้ในโลกยุคปัจจุบันนั้นการสร้างคอนเทนต์ถือเป็นสิ่งที่เราพบได้ทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นตามโรงเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบของคลิปวิดีโอสั้นคลิปวิดีโอยาวคลิปวิดีโอแบบยาวมากๆนะฮะหรือไม่ก็เป็นการ live stream นั่นเองซึ่งก็ต้องยอมรับครับผมว่าในปัจจุบันการ live stream ก็ถือเป็นหนึ่งในการสร้างคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมมากๆเราจะพบได้ว่ามีการ stream ในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการ cast เกมการทำ ASMR การทำอาหาร หรือไม่ว่าจะเป็นการทำ stream ในรูปแบบต่างๆนะครับผม และก็หนึ่งในกระแส stream ที่รับความนิยมมากๆในยุคปัจจุบันก็คงหนีไม่พ้น VTuber นั่นเองนะครับผมโดย VTuber นะครับผมหรือ Virtual YouTuber นั้นก็จะคือ Content Creator ที่ใช้อวตารในการสร้างคอนเทนต์นั่นเองนะครับผมซึ่งอวตารนี้เราก็จะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าต้องเป็นอวตารในรูปแบบของอนิเมะเท่านั้นนะครับผมอาจจะเป็นในรูปแบบของอวตารที่เป็นรูปลักษณ์ของสัตว์ผลไม้หรืออะไรก็ตามนะครับผมที่เป็น ตัวอวตาร 3D นะครับผมเราก็จะนับเป็น VTuber นะครับผมหรือ 2D ก็นับนะครับและใน 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับผมก็คงต้องยอมรับว่าหน้าตาของอุตสาหกรรม VTuber คงหนีไม่พ้นสังกัด VTuber ที่ชื่อดังที่สุดในโลกณตอนนี้อย่าง HOLOLIVE นั่นเองครับผม และในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึง HOLOLIVE ในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของ HOLOLIVE ที่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรหรือแม้กระทั่งการเหตุผลที่ว่า HOLOLIVE ถึงเป็นผู้นำด้าน VTuber ในยุคปัจจุบันนะครับผมหากเราจะพูดถึง HOLOLIVE นะครับผมเราคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่เราจะพูดถึงหนึ่งใน CEO ที่แฟนๆรักมากที่สุดผู้เป็นหน้าตาของ HOLOLIVE ในยุคปัจจุบันเลยก็คือทานิโกะโมโตอากิหรือในนามของยาโกนั่นเองนะครับผมโดยนะครับผมทานิโกะโมโตอากิหรือยาโกเริ่มต้นเส้นทางจากอาชีพการเป็นนักพัฒนาตัวละครในบริษัทที่ชื่อ Imagineer นะครับที่ส่วนมากพัฒนาเกมให้ Sanrio เจ้าของมาสคอตชื่อดังทั้ง Hello Kitty หรือ My Melody หลังจากนั้นก็ทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการดูแลเว็บไซต์ให้กับบริษัทมือถือและสำนักพิมพ์ ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-commerce และเป็นผู้มีส่วนร่วมในการก่อตั้งบริษัทโฆษณาบนมือถือหรือการเป็นผู้ก่อตั้ง 30 Minutes ที่เป็นบริษัท ให้ข้อมูลหรือข่าวนะครับผม และได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่ใช้ GPS แรกในญี่ปุ่นนะครับ หลังจากได้ขายบริษัท 30 Minutes ให้บริษัทอื่น เขาเข้าร่วมกับอิโคะฟุคุดะที่ต่อมาจะมาเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายเทคโนโลยีนะครับผมโดยจุดมุ่งหมายในเวลานั้นก็คือการพัฒนาซอฟต์แวร์ AR VR ขึ้นมา ตอนนั้นได้มีการปล่อยตัว Tech Demo Motion Capture แบบ Real Time ขึ้นมานะครับผมที่สามารถ Capture ตัวอวตารได้ทั้งตัวเลย จนทำให้เกิดไอเดียการสร้าง Virtual Idol ขึ้นมา จากการได้แรงบันดาลใจจากฮัตสึเนะมิกุ Vocaloid ชื่อดัง และคิสึเนะไอผู้เริ่มกระแส Virtual YouTuber ในปี 2016 ในญี่ปุ่นนะครับผม จึงได้กำเนิดเป็น Hololive Production นะครับผม โดยมีทาคิโนะโซระเป็น VTuber คนแรกของบริษัทในตอนนั้น โดยเดิมทีนะครับชื่อ Hololive เดิมทีจะเป็นชื่อของ VR App ที่ Cover สร้างขึ้นมาในธันวาคมปี 2017 โดยมีโมเดลของทาคิโนะโซระเป็นแค่มาสคอตเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับผม Hololive ก็โด่งดังเป็นพลุแตกมากๆในญี่ปุ่น จนสามารถขยายสาขาเป็นสาขา EN และสาขาอินโดนีเซียได้ในเวลาต่อมานะครับผม นี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของ Hololive ที่ผมเขียนมานะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็สามารถแก้ไขได้ในคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านแน่นอนนะครับ โดยในหัวข้อของทำไม Hololive ถึงโด่งดังขึ้นมาได้นั้น ผมในความคิดของผมนั้นผมได้ list ออกมาเป็น 3 ข้อหลักๆนะครับผมนั่นก็คือ1ในตอนนั้นนะครับผม Hololive ถือว่ามีความแปลกใหม่มากๆในการใช้ตัวจะเรียกว่ายังไงดีครับ ตัวอนิเมะ2D นะครับผมมาทำการ live stream โดยใช้คนจริงๆอยู่ด้านหลังนะฮะซึ่งในเวลานั้นปี 2016 ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นไอเดียที่แปลกใหม่มากๆ และด้วยความที่ ตัว talent ของ Hololive ส่วนใหญ่นะครับผมจะมีความเป็นกึ่งๆไอดอลนะครับผมทำให้มันมีการขายความน่ารักของความเป็นไอดอลแต่กลับกันก็ยังมีความ ยังไงเดีย จะเรียกว่าเป็นอิสระก็ได้นะครับผมในการสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบของสตรีมเมอร์ทั่วไปเลยนะครับผมซึ่งเราก็จะสังเกตได้เลยว่า มีการเอาตัดคลิปต่างๆมาลงเนี่ย เราจะสงสัยเลยว่ามันไม่ใช่บริษัทที่บอกว่าตัวเองว่าเป็น virtual idol จริงๆหรือเปล่านะครับผมก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าไอ้สิ่งนี้ก็เป็นถือว่าเป็น running gag ประจำ Hololive เลยก็ได้ทำให้ยาโกโดนล้อไปถึงทุกวันนี้เลยนะครับแต่ก็ผมในมุมมองผมนะครับว่าการที่เขาเป็นกึ่งๆไอดอลนี้มันจะว่ายังไงดีล่ะมันส่งผลดีกับตัว Hololive มากๆเลยนะครับเพราะ สำหรับคนที่อาจจะไม่อินในแนวทางของไอดอลจ๋าขนาดนั้นอาจจะยัง เข้าถึงตัวของ Hololive ได้เพราะเขา มีความเป็นอย่างที่บอกแหละครับเป็นทั้งกึ่งสตรีมเมอร์และก็กึ่งไอดอลด้วยนะครับผมหากคุณไม่ได้ชอบ part ของไอดอลขนาดนั้นก็มันก็ยังมี part ของการเป็นสตรีมเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการทำอาหารอะไรหรือการ collab กับtalent ในค่ายกันเองนะครับผม โดยก็ต้องยอมรับผมว่าตัว talent ของ Hololive นั้นถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถในด้านต่างๆ ถือว่าสูงมากๆนะครับผมมีความสามารถในการ entertain คนในหลากหลายรูปแบบมากๆ และก็ในถึงแม้ในตอนแรกเราอาจจะมีมุมมองว่าพวกเขาจะต้องอิงตาม role แบบตามเนื้อเรื่องของเขาแต่พอผ่านไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะว่ายังไงดีล่ะ มันเกิดความสัมพันธ์ระหว่างตัว talent กับตัว คนดู ถือว่าสูงมากๆ มันเลยทำให้เขาอาจจะมีการหลุด character อะไรอย่างนี้ แต่มันทำให้แฟนๆกลับรักพวกเขามากกว่าเดิมเพราะสัมผัสได้ว่า มันมีความเป็นจะว่ายังไงดีล่ะ มันเหมือนเป็นมนุษย์ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกได้ว่าเขามีข้อผิดพลาด ทำภาพต่างๆ แล้วมันเป็นอะไรที่มันน่ารักหรืออย่างนั้นก็ได้นะครับผม ซึ่งจะผมในมองผมจะต่างกับไอดอลนิดหน่อยเพราะเราจะรู้สึกได้ว่าไอดอลจะมีความมันต้องเป๊ะทุกอย่างมันต้องเป๊ะแบบเป๊ะอะครับและอีกหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Hololive เป็นบริษัทที่เป็นผู้นำในด้าน VTuber เลยก็ต้องยอมรับว่าตัว Hololive นั้น take care talent หรือพนักงานในค่ายดีมากๆนะครับผมเราจะสังเกตได้ว่าแทบจะไม่เคยมีข่าวเสียของ Hololive ออกมาสู่หน้าสื่อเลยนะครับผม อาจจะมีดราม่าในส่วนของตัว talent เองที่อาจจะมีดราม่าแต่มันแทบจะไม่เคยที่มีบริษัทเข้าไปเกี่ยวข้องว่าแบบบริษัท treat talent ไม่ดี กดขี่ talent หรือแม้กระทั่งการ เอาเปรียบ talent ไม่ว่าจะเป็นในการเรื่องการเงินหรืออะไรกันครับผม ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ายาโกถือว่าเป็นหนึ่งในคนสำคัญมากๆในการสร้างภาพลักษณ์ให้ Hololive อย่างนี้นะครับผม โดย talent ของ Hololive แทบทุกคนมักจะออกมาพูดเสมอว่ายาโกนั้นคือหนึ่งในคนที่สนับสนุนและผลักดันพวกเขาอย่างสูงมากๆนะครับผม ใน Hololive บาง gen นั้นที่รู้สึกได้เองว่าตัวเองนั้นโด่งดังได้ช้ามาก มันทำให้พวกเขารู้สึกท้อหรืออะไรอย่างนี้ พวกเขาก็จะออกมาพูดว่ายาโกคือคนที่สนับสนุนให้พวกเขาไปต่อจนทำให้พวกเขาสามารถ โด่งดังได้ในปัจจุบันนะครับผม โดยช่วงต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอันนี้จะเป็นส่วนตัวผมแล้วก็คือการพูดถึงว่าผมรู้จัก Hololive ได้ยังไง และผม ชอบ talent คนไหนมากใน Hololive หรือก็คือง่ายๆคือช่วงอวย talent ที่ตัวเองชอบอะครับอวยโอชิตัวเอง ผมถ้าในความรู้สึกผมจะรู้จัก Hololive ในช่วงประมาณปี2020 โดยประมาณครับผมช่วงนั้นเป็นช่วงล็อกดาวน์พอดี ตอนนั้นผมน่าจะอยู่สักประมาณป.6 ได้นะฮะตอนนั้นคือผมกำลังแบบ ตอนนั้นผมจำได้เลยว่าผมแค่เปิด YouTube ไปว่างๆเพราะผมกำลังจะหาคอนเทนต์อะไรดูในช่วง ล็อกดาวน์ผมไม่รู้จะดูอะไร ตอนนั้นแม่พ่อกับแม่ก็ไม่อยู่นะฮะ แล้วผมก็ไปเจอเหมือนคลิปของ Hololive คลิปหนึ่งผมไม่มั่นใจว่าเป็น talent คนไหน แล้วผมได้ดูคลิปนั้นแล้วผมรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันมีความแบบ ยังไงล่ะ มันไม่เหมือนคอนเทนต์ที่เราเคยดูในช่วงนั้นนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ดูแบบคอนเทนต์ cast เกมอะไรอย่างงี้ซึ่งแบบคนจริงๆมาคุยด้วยอะไรเงี้ยแต่พอมาเห็นมันแบบตัวละครอนิเมะในตอนนั้นมันรู้สึกแบบ เชี่ยไอเดียนี้แม่งเจ๋งว่ะ ผมก็เลยแบบตอนนั้นผมก็เริ่มถลำลงมาในการดู Hololive มากขึ้นเรื่อยๆแบบ ได้ดูว่าแบบtalent คนนี้เป็นยังไงบ้างได้ลองดูคลิปของหลายๆ talent ในตอนนั้น แล้วก็ตามมาเรื่อยจนถึงช่วงปี2022มั้งครับ ช่วงนั้นประมาณม.2 แบบช่วงนั้น แทบจะตาม Hololive น้อยมากเกือบปีเลยฮะพอในช่วงนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างเครียดมาก ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการเรียนเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะมันเลยทำให้ผมไม่มีแทบไม่มีเวลาว่างมาดู Hololive เลย และในปัจจุบันเริ่มในช่วงม.4 ผมก็เริ่มรู้สึกว่าผมเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นผมเลยกลับมาเริ่มมาดู Hololive อีกครั้งแต่ มันก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับผมก็คือการที่ผมจะเข้าไปดูไลฟ์ Hololive เลยนั้น มันด้วยความที่ ผมสำหรับผมนะ talent ที่ผมชอบส่วนใหญ่ Hololive มันจะไลฟ์ตอนช่วงประมาณ6 โมงเช้าครับแล้วแบบ ก็ต้องยอมรับว่านั่นคือช่วงเวลาที่ผมจะไปเรียนไปอะไรอย่างนี้ มันเลยทำให้มันไม่มีแทบไม่มีเวลาว่างในการแบบเข้าไปดูไลฟ์เลยต้องอาศัยการดูแบบ ยังไงล่ะคลิปพวกคลิปที่เขาตัดต่อมาให้เราดูแบบคลิปสั้นๆ 4-5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็เสียดายอยู่บ้างที่เราแทบไม่เคยได้ดูไลฟ์เต็มเลยแต่ มันทำไงได้ล่ะครับมันเป็นปัญหาของตัวผมเองที่ไม่มีเวลาว่างพอจะไปดูตรงนั้น และพูดถึงโอชิหรือก็คือคนที่เราชอบใน Hololive มากๆสำหรับผมในปัจจุบันนะครับผมคนที่ผมชอบมากที่สุดในยุคนี้ก็คือ gen ล่าสุดเลยครับHololive Justice เนี่ยคือ Elizabeth Rose Bloodflame นั่นเองนะฮะ สำหรับผมชอบนางมากๆเลยผมรู้สึกว่านางแบบ นางมีความเป็นแบบสำเนียง British อะไรเงี้ยฮะแล้วแบบ ผมชอบ การร้องเพลงของนางมากแบบมีแบบมันมีเดือนประมาณเดือนนึงนะครับผมที่ผมแบบฟังแต่เพลง cover ของนางอ่ะแบบ นางแบบเสียงดีมากอะไรเงี้ยแบบผมว้าวมากเลยตอนนั้นแบบโอ้โห Hololive ไปหาคนแบบนี้จากไหนเนี่ย และอีกเรื่องนี้ผมชอบมากคือการเลียนเสียงนะฮะผมได้ไปดูคลิปน่าจะตอนเขาเล่น Overwatch กับมูเมย์มั้งครับแล้วแบบ โอ้โหมีการเลียนเสียงตัวละครในเกมอะไรเงี้ยแบบ โอ้เจ๋งมากเลยตอนนั้นซึ่งตอนนั้นคือด้วยความที่ผมก็อยู่ชมรมพากย์เสียงในโรงเรียนนะฮะผมก็เลยแบบอาจจะมีความอินกับส่วนนี้บ้างเล็กน้อยนะฮะ นะแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าตอนนี้สำหรับผมตอนนี้ผมชอบ Elizabeth Rose Bloodflame มากๆแล้วตอนนี้ก็กำลัง happy สุดๆเลยกับการได้ดูJustice นะฮะ จีจีมูรินนี่แบบสำหรับผมนี่ตลกมากเลยนะแบบมันแบบยังไงอะ brainrot มากๆอะไรเงี้ยฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็เราก็เข้าสู่ช่วงท้ายของพอดแคสต์นี้นะครับผม ก็สำหรับ ผมพอดแคสต์นี่ถือว่านี่เป็นการทำคอนเทนต์ครั้งแรกในตัวของผมในรูปแบบที่ตัวผมอยากทำมานานมากๆเลยนะครับนั่นคือการได้ลองทำพอดแคสต์นั่นเอง โดยหวังว่า ทุกคนจะชอบพอดแคสต์ตัวแรกของผมมาฮะผมก็รู้ว่ามันไม่ perfect หรอกอาจจะมีผมแบบพูดช้าไปพูดเร็วไปพูดอาจจะพูดน้ำเสียงไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ ผมก็อยากให้ทุกคนเข้ามาติชมอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่ด่านะครับติชมแบบ ติว่าตรงนี้ไม่ค่อยดีนะครับอะไรอย่างนี้ ผมอยากได้รับ feedback มากๆและผมจะพยายามเอาไปปรับปรุงเพื่อให้พอดแคสต์หน้าผมมันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆผมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ ผมจะขอสัญญาเลยว่าผมจะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาให้ได้เยอะที่สุดที่ผมจะทำได้ในตอนนี้นะครับผม ในตอนที่ผมยังพอมีแรงที่จะทำอยู่นะ ผมมีแผนว่าถ้า Nerd Story มันไปได้สวยผมอาจจะมีการแตกทำ คอนเทนต์ตัวอื่นเป็นพอดแคสต์ตัวอื่นขึ้นมานะครับผมแต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่าเอาตรงนี้ให้รอดก่อนนะฮะแล้วก็ผมมีไอเดียว่าผมอยากจะหาคนมาพูดคุยกับผมด้วยนะครับผมเพราะก็ต้องยอมรับว่าพูดคุยคนเดียวมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะเราต้อง คิดสดขึ้นมาในหลายส่วนเลยนะครับเพื่อจะพยายาม entertain นะครับผม ก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีใครบ้างที่เพื่อนผมนะฮะที่จะมาพูดคุยในหัวข้อที่เขาชอบกันได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผม See you later ครับผม บ๊ายบาย